มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับยังไม่ทันถึง1
เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย
ธันวาคม
ค่ะ
ปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า1 ธันวา
ค่ะ
เราถึงจะเปิดร้านอาหารนั่งดื่มกินพูดง่ายๆผับบาร์
ผับบาร์คาราโอเกะต่างๆนั่นแหละ
อะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่ามันมีนำร่องมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ที่เปิดให้นั่งดื่มกินได้เลยแต่ว่าให้ได้แค่3 ทุ่ม
ค่ะในร้านอาหารนะ
ตอนนี้ชลบุรีกำลังอยากได้บ้าง
โรงแรม
แต่ตอนแรกคนก็บอกโอ๊ย แล้วมันจะมีคนนั่งดื่มเหรอ
จะได้ไหม
วันแรกวันสองวันแรกไปดูที่ข้าวสารไม่เห็นมีเลย ก็มันยังตั้งหลักไม่ทัน
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าที่ผ่านมานี่เขาบอกศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มจะมีนักท่องเที่ยวออกมานั่งดื่มกินแล้วนะ
ดูดีขึ้นใช่ไหมค่ะงั้นคุยกับทางนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารกันเลยนะคะคุณสง่าเรืองวัฒนกุลค่ะสวัสดีค่ะคุณสง่าคะ
นะ ฮะ
สวัสดีครับและคุณต้นครับ
ครับ
ค่ะ
คุณสง่าครับเป็นยังไงบ้างครับ1 สัปดาห์ของการเปิดเต็มที่แล้วก็นั่งดื่มกินถึงแม้จะ3 ทุ่มดูแล้วทิศทางดีขึ้นไหมครับคุณสง่า
ต้องบอกว่าดีขึ้นในช่วงศุกร์เสาร์ที่ผ่านมา
ครับ
นะครับคนหลักๆแต่ว่าหลักๆเป็นคนไทยนะครับต้องบอกอย่างนี้คนไทยให้ความสนใจที่จะกลับมาเดินบนถนนข้าวสารมากขึ้นเลยต้องบอกอย่างนี้
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็คงอาจจะอั้นมานานต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ
<laughs> อั้นการดื่มแอลกอฮอล์เหรอคุณสนั่น
ก็คงอยากจะ ใช่ครับใช่ครับคงอั้นกันมานานแล้วก็ไม่ได้เจอกันมั้งฮะวันนี้ก็วันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาก็เลยเห็นคนค่อนข้างเยอะบนถนนข้าวสาร
ฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าหลักๆเป็นคนไทยครับเพราะว่านักท่องเที่ยวยังบางตามากๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาแต่คุณสนั่นเราก็ต้องถามแหละว่าเอาล่ะสิ่งที่กลัวมากที่สุดคือการดื่มแอลกอฮอล์เพราะการดื่มแอลกอฮอล์มันจะพามาซึ่งความลืมตัวความลืมตัวจะพามาซึ่งการไม่ระวังการไม่ระวังจะพามาซึ่งการ
ครับ
คลัสเตอร์
ระบาดคลัสเตอร์ใหม่ข้าวสารเองก็กลัวตรงนี้แล้วมีมาตรการป้องกันไหมครับ
เรามีมาตรการป้องกันชัดเจนณวันนี้เนี่ยพนักงานเนี่ยครับ 100% นะครับ2โดสนะครับวันนี้เรามีการตั้งจุดคัดกรอง
ค่ะ
บนถนนเลยนะฮะเราคัดกรองตั้งแต่คุณเดินเข้ามาบนถนนข้าวสาร
ค่ะ
นะครับจะต้องมีวัคซีนได้รับอย่างน้อย1เข็ม นะครับแล้วก็ถ้า1เข็มเกิน4เดือนหรือ6เดือนเนี่ยเราให้ swab เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใครไม่มีวัคซีนก็ต้อง swab test ตรงข้างหน้าเลยหน้าถนนเลยนะครับแล้วนักท่องเที่ยวต้องเสียค่า
ค่ะ ค่ะ
swab เอง
อืม
ค่าใช้จ่าย
อ๋
ค่ะ
ทางผู้ประกอบการจะไม่รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับเรา
อ
อืม
ได้ขอ อาสาสมัครนะครับมาเป็นคณะแพทย์น่าจะมาจากวชิระนะฮะ นะครับมาช่วยดูเรื่องพวกนี้แล้วก็มีทีมงานทั้งหมด20คน
อืม
ฮะ
ค่ะ
นะครับที่จะมาตั้งเต็นท์หัวถนนท้ายถนนสวอปคนที่ไม่มีวัคซีนเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บนถนนข้าวสาร
ค่ะก็เรียกได้ว่ามาตรการเข้มข้นนะแล้วบรรยากาศร้านต่างๆจากเดิมนี่เราเข้าใจว่าภาพของถนนข้าวสารจะเป็นผับเป็นบาร์และรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นหลักแต่พอมาณตอนนี้เห็นว่าผู้ประกอบการก็ต้องปรับตัวปรับรูปแบบของการให้บริการเหมือนกันใช่ไหมคะคุณสง่า
ฮะ
ใช่ครับคือจากเดิม walking street เราเปลี่ยนเป็น entertainment street นะครับคำว่า
อืม
entertainment แน่นอนมันก็ต้องมากับแอลกอฮอล์เพราะวันนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวมา2 ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามปรับให้เป็นให้คนไทยมาเที่ยวบนถนนข้าวสารมากขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นคนไทยแน่นอนกลางวัน เขาไม่เดินอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นเรื่องของกลางคืน
ฮะ
night life นะครับคือท่องเที่ยวกลางคืนมันก็จะลิงก์กับขายเครื่องดื่มนี่แหละยังไงมันก็หลีกหนีไม่พ้นต้องพูดตรงๆเลย
ครับ ฮะ
นะครับเราก็ปรับตรงนี้แล้ววันนี้เราก็เห็นตัวเลขแล้วมันเริ่มจะกลับคึกคักกลับขึ้นมา
อืม
ผมว่า มันช่วยผู้ประกอบการที่เราปิดธุรกิจตรงนี้มาเกือบ2 ปี
ฮะ
มันช่วยได้จริงๆฮะต้องบอกอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
อ่ะผมฟังอย่างนี้ก็เข้าใจแหละคุณสง่าคือก็อยากให้เห็นใจผู้ประกอบการด้วยถูกไหมครับไอ้เรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์มันต้องมีเพราะไม่อย่างนั้นชีพจรธุรกิจกลางคืนมันก็เดินไม่ได้ ทางผู้ประกอบการเองก็ร่วมมือร่วมใจกันคัดกรองเป็นอย่างดีถูกเนาะ
ครับ ถูกครับถูกครับแล้วก็วันนี้เนี่ย
ฮะ
เราปิด 3 ทุ่มไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
ค่ะ
นะครับนั่งได้ถึง 4 ทุ่ม
อืม
นะครับอันนี้ก็คือภาครัฐก็กำชับมา
ครับ คือให้สั่งได้ถึง 3 ทุ่ม
ครับให้ผู้ประกอบการดำเนินการ
ใช่ไหมฮะ
ขอโทษครับ
ให้สั่งแอลกอฮอล์ได้ถึง3 ทุ่มแล้วก็ให้นั่งดื่มได้ถึง 4 ทุ่มหรือนั่งดื่มได้แค่3
ใช่ครับ
ทุ่มต้องเก็บหมดครับ
นั่ง 3 ทุ่มเนี่ยเราก็จะไม่ขายแล้วนะครับ
ฮะ
แล้วก็ ทุกอย่างต้องจบที่ 3 ทุ่มส่วนจะนั่งฟังเพลงจะอะไรก็สามารถ นั่งต่อได้ต้องพูดอย่างนี้
อืมอืมอืม
ครับ แล้วเสียงของผู้ประกอบการเองเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะได้เพิ่มเติมหรือสิ่งที่เขาคิดว่า ถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ยอะไรที่เป็นเรื่องที่เขาอยากจะได้เพิ่มเติมครับ
แน่นอนเรื่องของการขยายเวลาในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นคือวันนี้ เราพยายามที่จะ พยายามช่วยภาครัฐแหละเรื่องของการคัดกรอง นะครับคราวนี้เราบางครั้งเรายังยึดติดกับคลัสเตอร์ทองหล่อ เพราะว่ามันช่วงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันติดมันระบาดค่อนข้างรวดเร็วเนื่องจากว่าวัคซีนเราไม่พร้อม นะครับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่ากทมคนกทมเอง ได้รับวัคซีนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับจากตัวเลขการติดเชื้อเนี่ยผมก็มอนิเตอร์อยู่ทุกวันนะครับทุกครั้งเนี่ยเราจะทำอะไรเราก็จะหารือกับเขตพระนครด้วยท่านผอ.นะครับว่าเราจะมาช่วยกันยังไงช่วยกัน
ฮะ
ไปโปรโมททั้งเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยกันดูแลเรื่องของสาธารณสุขไปด้วยในตัว
ค่ะ
นะครับซึ่งแน่นอนอย่างที่ผมเรียนก็คือวัคซีนแน่นอนแหละวันนี้เนี่ยเราหวังว่าถ้ามันจะติดเชื้อ มันก็คงไม่รุนแรงเพราะว่าทุกคนเราสกรีนเรื่องของวัคซีน
อ่า
อืม
นะครับเราคงผมเชื่อว่าเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าอาจจะมีเล็ดลอดบ้างแต่เราก็ขออาสาสมัครทุกคืนนะครับเพื่อมาช่วยกันตรวจสอบ
ครับ
เรื่องของวัคซีนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการพยายามทำให้ได้
อ่า
ค่ะค่ะ
แล้วก็ทำให้ดีครับผม
ก็คือตอนนี้ขอขยายเวลาถูกไหมฮะ
จาก3 ทุ่ม
ใช่ครับผม
จะได้ 4 ทุ่ม5
ค่ะ
ทุ่มหรือเที่ยงคืนก็ยังดีพูดง่าย
ใช่ครับใช่ครับ
ๆฮะ
ค่ะ
คือผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่าไอ้เม็ดเงินพวกนี้มันลงมาที่รากหญ้าจริงๆคำว่ารากหญ้าหมายความว่าวันนี้ผมต้องเอาทุกคนเรียกพนักงานกลับมา
อืม
จากต่างจังหวัด นะครับพนักงานก็ต้องมาเช่าห้อง วันนี้พอทุกอย่างคึกคักรถเข็นก็เริ่มมาละ
อืม
คนก็เริ่มมาขายของกลางคืนละ แท็กซี่ก็มาจอดรอรับนักท่องเที่ยวคนไทย เพราะฉะนั้นไอ้เม็ดเงินที่มันหมุนเวียนตรงนี้ มันลงไปถึงรากหญ้า
ครับ
นะครับไม่ได้ไปถึงระดับโรงแรม4
ค่ะ
ดาว 5 ดาวเลย
ครับ
อืมค่ะ
นะครับต้องเห็นใจตรงนี้จริงๆ
ค่ะ
ครับ
อันนี้
คุณสง่าครับคืออย่างนี้ฮะแล้วตอนนี้เองเนี่ยที่บอกว่าจะต้องปรับจะต้องอะไรเนี่ยในส่วนของคนที่ไปแล้วเขาอยากจะไปดงไปเดินอะไรอย่างเงี้ยยังได้อยู่ไหมเขาอาจจะไม่ได้นั่งร้านอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคุณสง่า
ได้ครับแต่ต้องตรวจ ยังไงก็ถ้าไม่มีหมอพร้อมเราก็ไม่ให้เข้า
อืม
คือถ้าคุณจะเดินเข้าไปบนถนนข้าวสาร
ยังไงก็ต้องตรวจ
ไม่ว่าจะเดินเข้าทางหัวทางท้ายหรือทางกลางที่ไปทะลุออกรามบุตรีนั่นทุกคนจะต้องผ่านด่านหมดถูกไหมฮะ
ต้องผ่านด่านครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ต้องผ่านแน่นอนฮะแล้วก็ต้องถ้าไม่มีวัคซีนเราก็ไม่ให้เข้า
ฮะ
ค่ะค่ะนี่เป็นความเข้มงวดที่เกิดขึ้นนะคะสิ่งที่เรียกร้องไปเห็นท่านนายกบอกหรือแม้กระทั่งกทมบอกว่าขอเวลาพิจารณา15
นะครับ
วันจะขยับขยายระยะเวลาการที่จะเปิดให้ดื่มแอลกอฮอล์
ผมเห็นว่าสมควรนะครับวันนี้เราเปิดประเทศแล้วก็เราควรที่จะลดเรื่องของกฎเกณฑ์ลงบ้างนะครับ
ครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยแน่นอนแหละกลางวันเขาก็ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแต่พอตอนกลางคืนแน่นอนเขาก็อยากจะมาสัมผัสวิถีกลางคืนของคนไทย
อ่า ครับครับ
แล้วประเทศไทยเนี่ยเราต้องเข้าใจเลยว่าจุดขายจุดหนึ่งคือ night life ของไทยเลย
ครับ
ค่ะ
นะซึ่งวันนี้ มันขาดหายไปมันอาจจะทำให้ ภาคท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะ ตัดสินใจ แทนที่จะตัดสินใจง่ายขึ้นอาจจะ ลังเลนะครับของเรื่องการที่จะมาเที่ยวประเทศไทยวันนี้มีการสอบถามมาจากทางโรงแรมที่เราเปิดให้จองล่วงหน้า
ค่ะ
นะครับวันนี้ผู้สนใจที่จะจองมาช่วงพฤศจิกกับธันวาเนี่ยยังน้อยมากยังไม่ถึง
ฮะ
5%
ครับ
อืม
นะครับเราเปิด booking มาตั้งแต่ท่านนายกเปิดบอกว่าจะเปิดประเทศ1 พยแล้ว
ค่ะ
ฮะ
นะครับณวันนี้ตัวเลขยังไม่ขึ้นเลยขยับน้อยมาก
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าวันนี้นักท่องเที่ยวยังไม่ได้ให้ความสำคัญ ในการเดินทางที่จะเข้ามาประเทศไทยหรืออาจจะเพราะกฎระเบียบของเราเข้มงวดมาก นะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าก้อนหลักๆจากจีนยังไม่มาเปล่าคุณสง่า
วันนี้ คือตลาดข้าวสารไม่ใช่จีนครับตลาดข้าวสารตลาดใหญ่คือยุโรป
อ่า
อื มค่ะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี request เข้ามาว่าถามว่าถ้ามาถึงกรุงเทพมาถึงกรุงเทพเนี่ยไปข้างนอกต้องใส่แมสหรือเปล่าต้องใส่หน้ากากไหม เราก็ตอบไปว่าต้องใส่ แต่ฝรั่งก็โอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้ไม่ต้องใส่ก่อนเพราะวันนี้ต่างยุโรปเขาเริ่มจะไม่ใส่กันหมดแล้ว
เข้าใจครับแต่ว่าจำนวนตัวเลขการติดเชื้อมันก็จะพุ่งทะลุ 4-5 หมื่นเพียงแต่ว่าเขาได้รับการฉีดวัคซีนมันก็เสียชีวิตน้อยอ่ะ
อืม ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่เราคิดว่าอยากเสนอภาครัฐถูกไหมฮะ
ใช่
คุณสง่าครับ
คุณสง่าค่ะ
ก็คงหนึ่งเรื่องของเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
ฮะ
นะครับแน่นอน ภาครัฐก็ต้องเร่งเรื่องของวัคซีน
อืม
ครับ
นะครับเพราะอันนี้เรา control มันไม่ได้สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือหนึ่งเราดูพนักงานของเรา
ค่ะ
ครับ
สองเรามี swab พนักงานของเราสามเรามีตั้งจุดคัดกรองอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการช่วยภาครัฐได้
ครับ ได้ครับครับขอบพระคุณมากนะครับคุณสง่าครับ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณต้นคุณเล็กครับขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะคุณสง่าเรืองวัฒนกุลนะคะนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารมีหลากหลายธุรกิจมากไม่ใช่แค่ร้านอาหารกินดื่มโรงแรมก็มี
รถเข็นอยู่ในนั้นทั้งนั้นคือเราก็ต้องเข้าใจของเขาเขาก็รู้ว่าเขาคือธุรกิจเฉพาะ
มาหมดเลย ค่ะ อืม จุดเสี่ยงเหมือนกันนะ
คือถามว่าโอ้ยคนไปกินแอลกอฮอล์กินเหล้าโอ้ยคือเราก็ต้องเข้าใจเขาว่านี่คือธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะไม่ใช่ว่าผมจะไปยุให้กินเหล้านะ
อืม ใช่ อืมอืมอืม
แต่เขาก็มีกลุ่มของเขาเขาก็มีลูกค้าของเขาเขาก็มีปากมีท้องที่ต้องดูแล
ค่ะ ใช่
แล้วคนที่ไป
อืม
คุณก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณกำลังไปเสี่ยงแต่ถ้าคุณฉีดวัคซีนครบแล้วคุณก็อย่างที่ภาพที่เห็น
ค่ะ เข้มงวดตามมาตรการ
มันก็จะเป็นโลกของพวกเขา
ค่ะ
ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญเช่นกันนะ
ค่ะ อืม ก็เปิดพื้นที่ให้เขาเขาก็เรียกร้องตามข้ออย่างที่บอกนะคะรอดูกันแล้วกันนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงพีคๆนะคุณสง่าเคยบอกนักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่ข้าวสารนี่เขานำรายได้หรือเม็ดเงินเข้ามานี่มหาศาลมากนะ
เอางี้เมื่อกี้เห็นภาพอะ ชัดอะ
<laughs> นี่ขนาด
10% ของเดิม
เออ
10-20% เองแต่เขาก็มีความหวังแล้วไง
ค่ะ ค่ะ
ข้าวสารวันช่วงพีคๆเนี่ยเดินไม่ได้นะฮะ
ทำไมเบียดกันเลยใช่ไหมอืมค่ะ
เบียด นะครับอ่ะ